อ่ะสวัสดีครับ ท่านผู้ชม FC มาต้องแลทั่วโลก เป็นหยังไรจังมานั่งเว้าเขาหม้อแค่แม่อยู่จังสิเป็นหยังมือนี้บ่มีเวียกบ่มีงานสิ หลัง ท่านผู้ชมได้โชคได้ลาภไปแล้ววันที่1 กุมภาพันธ์พ.ศ. 2566ผ่านมาเนาะครับเนาะ เบาใช่ เอากระดาษเช็ดแม่ไม่โอ้เอากระดาษเช็ด พ่อไม่ชูเนี่ย มีบ่จะไปจักหยังบ่โอ้จักพอสูบ่ ท่านผู้ชม อันนี้ก็เที่ยงไปเนาะ อยู่บ้านพอต้องแลนี่แหละครับมื้อนี้บ่ได้ไปไสดอก เพิ่น มีคนมา เพิ่นเป็นสร้างเพิ่นนุ่มอามเพิ่นรู้จักกับนุ่มอามเพิ่นมาเฮ็ด สร้างผู้นี้เพิ่นได้ยินเขาเว้าดอกว่า ซื้อแก้เขานะซื้อแก้ตั้ง เขาเอิ้นว่าตลก คณะไก่แก่เดี๋ยวไปถ้าท่านผู้ชมไปหูจักอยู่ เขาว่าอันเว้าตัวเก่งโน่นนี่นั่น เจอมาต้องแลก็สิบ่หนาวก็สิบ่ได้เกาผ้าห่มร่วม8สั้นติเนาะมา ให้ละเท่า
กระดาษเช็ดชูบ่มีครับมีแต่
กางเกงใน
บิ๊กไซ ปาด
จะได้จังสิเอากางเกงในมาหาเสร็จ
บ่มี
เอาไหมเอาไหม เอาตัวไม้ก็นี่ก็ยังไข่ในเนาะเอาตัวเก่าๆมา
โอ้
เอาท่านผู้ชม
จาก
เบาใช่มัน ทำมันหมอนี่มันนิสัยเสียมันเอาจังซั่นครับ อ้าววันที่นี่ก็เป็นหยังจังมานั่งเว้าอยู่นี่ก็เขาเรื่องเขาเล่าไปบ่ เว้าให้มีสาลงสาลาจักหน่อยเนาะครับเนาะ ก็มาเฮ็ดรถมานั่งเบิ่งเขาซ่อมรถซ่อมล่านี่แหละเขาว่ามันเป็นอีหยังบุรถนุ่มอามครับ รถคันใหม่เพิ่นได้มาใหม่เนาะเพิ่นมาซ่อมเพิ่นมาเฮ็ดอีหยังมันบุเพิ่นเปลี่ยนใหม่ บ่เป็นซ่อมดอกมันบ่ดีก็เอาออกไปซื้อมาเปลี่ยนใหม่เนาะ คำซ่อมละ มื้อนี้ติ สิไปไสติ ก็บ่ไปไสดอกก็สิมาพาท่านผู้ชมมาเบิ่งคณะตลก ไก่แก่อยาก ให้พอต้องแลมาออกช่องโชว์โตจักหน่อยแน่นี่จะให้คนหูจักก่อนนะเด็กไม่ดอกน้องไม่บ่ต้องแลบ่จักดอก แต่เด็กหน่อยว่าทางไหนดอกนี่ถามแกอยู่ว่า นี่ละไอ้เบาชัยมาเฮ็ดเป็นหมู่เป็นพวกแกมานี่เบาชัย จะไปหาว่าอยู่ป่านอนคืนบ่ได้นอนสิ
เดี๋ยวนางบ่ได้เดี๋ยวนางหลับได้ดิ
สวัสดีชมท่านผู้ดีด้วยนี่ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสิรายงานตัวด้วยนะบอกเพิ่น
สวัสดีครับเอาเท่านั้นล่ะ
ที่พากันมาเฮ็ดหยังก็บอกเพิ่นได้ไหม
เอาเรามาสวัสดีเนาะ
บอกเพิ่นมาจูนจานอยู่นี่เฮ็ดอีหยัง
นี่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  นี่มาเฮ็ดอันนี้ครับ นี่เบิ่ง
เอาบอกเพิ่นก็เนาะ
เบิ่งเครื่องความเร็วสูงนี่ สุดยอด เรียนหายก็จรวด
แล้วผู้ใดเป็นผู้หยังก็ไปเบิ่ง
พุ่น
ผู้ใดผู้ที่ว่าเพิ่นเป็นเฮ็ดนำกัน
พุ่นหัวหน้าสร้างไง
ดีเพิ่นซื้อหยังก่อน
เพิ่นซื้อถอน
ขันเว้า
เอาสร้างแก้เนาะ
การเนี่ย
สร้างแก้
สร้างแก้ที่ผมเว้าไปนะครับท่านผู้ชม นี่ละแก่ๆเกื้อๆนี่ละขันตื่นขึ้นมาต้องขัน คนผู้นี้นี่คันเขาเฮี้ยนไผนี่
ตื่น
เขาต้องฮู้เพราะว่ามันขัน แม่นบ่
แล้วไก่เป็นหวัดเด้อตัวนี้
เอ๊ะไก่แก่นี่ขันไปเดี๋ยวก่อนเราใช่เราขันกัน
แบบนั้นเราถึงแล้ว
บ่เอาไก่แก่ฉบับของเธอ
ให้เจ้าของเขาขันตัว
เอาแบบฉบับของเราใช่ก่อน ไก่แก่เนี่ย
มันต้องเล่นลิ้นตัว
หยังกระทำ
มันเล่นบ่ได้ลิ้น
เออ
มันเล่นลิ้นบ่ได้
เล่นบ่ได้เอาปากเล่นก็ได้เอา
แข็งกันเลย
เอาปากเล่นอย่างเดียวก็ได้ลิ้นมันก็เล่น
กันแล้วนะ
ไก่แก่
เออ
โอ้ไก่แก่บ่ต้องเลียบ่หันบ่ค่อยสมบูรณ์เนาะ
แม่น
เอาตัวใหม่
ตัวนี้แต่มันคือ
บ่เอาตัวใหม่เอาพ่อมีหลายตัว
เอาตัวไหนน่ะ
เอาตัวนี้กำลังดังไก่แก่รุ่นใหม่ด้วยนี่
เอาหันมาว้าไก่แก่
ทันสมัยไก่แก่
แสดงว่าไก่แก่ตัวนี้จะหายเด้อโอ้ฮะ
บอกโชคบอกลาภพร้อม
โอ้นึกว่าอยากแก่แก่แก่
ลงท้าย58เอาขอเสียงไก่แก่ตัวจริงนะครับ ที่ว่าซื้อแก่ๆนี่ล่ะเอาลอง
ลองขันบ่
เจ้าลองขันคือไก่ซื้อโตเจ้าแก่กันนะเอาลองให้ท่านผู้ชมอย่างนี้กันนะเพิ่นสิเสียถือได้บ่เอาเร็วๆ
นี่
เขาขันจุดนี้ตัวไก่แก่ขันเหย้าบ่ได้
โอ้ท่านผู้ชมเพิ่นว่าขันเอาอันที่เจ้าขันบางหันหนึ่งโอ้ยบ่ต้องเรียมันฟังบ่ชัดเอาไปกันนะ
ขันซ้ำก็บ่ได้คือเขาว่ามีแต่ตะแก้วมันบ่มีขันเฮียนเลยไปใส่มาใส่ก็ได้มีแต่แก้ว
เอาไม้เลยนะ
จักเทียเลยขันกันยังวะ
ขันบ่ขันจักเทื่อ
บ่เห็นขันจักเทียแหมไปเฮียนใดก็มีแต่แก้วแหม
โอ้นี่เขาว่าเบาแก่แต่ว่าก็บ่มีขันนี่ดีแหละอยู่
ขันไป10เฮียนก็บ่ทันพ่อขันพ่อใบ
มีแต่แก้ว
เออมีแต่แก้ว
อันนี้แม่นพ่อเพิ่นครับ
กับโจกเขาว่าโจก
สมัยคู่มือนี่ไปเขาไปนั่งบ้านใดนี่สังเกตเบิ่งเด้อสิบ่ค่อยพอขันดอกคันสิเว้าตามหลัก
10เฮียนก็บ่
ก็คือสมัยตะกี้คือสมัยตะกี้นี่50 60ปีขึ้นหลังนี่โอ้ยเว้าจังซี่จังสิว่าพอท้องแลเฒ่าเด้อ
เกิดโดนแล้ว
เกิดโดนซื้อก็ได้ สมัยตะกี้นี่เขาเฮียนใดนี่สิหาเตี้ยนี่ยาก
แก้ว
ถูกต้อง
โอ้ย
สิหาแก้วสิเขาเอิ้นโจก
ไปหา
สมัยตะกี้เขาเอิ้นโจกครับบ่คนสมัยตะกี้
แม่
แล้วโจกมากันนะสูเอาเพิ่นซื้อเหล้าซื้อหยังมาเอาสมัยตะกี้เอาเว้าเพิ่นซื้อเหล้าหยังผู้เฒ่าสมัยโบราณเนาะไปหาโจกมาไปหาโจกมาแพง
เขาเบิ่นเป็กบ่
บ่ ไปหาโจกมาแพง
ไปวัดท่านแล้ว
ก็แปลว่าคนสมัยตะกี้นะครับเนาะไปก็ไปหา กันสิเปรียบเทียบกับภาษาบ้านเข้าสมัยคุมือ ภาษาภาคกลาง เอาไปหาแก้วมาลินเล่าไป นี่คือภาษาสมัยคุมือนะครับเนาะ
บ่แล้วบ่มีจักโบกบ่วะใช่
นั่น ที่ว่าเอาเบ้าแก่
โอ้หอนทองมาบาบติ
เออ
เจ้าสิมาแสดงอิทธิฤทธิ์แนวใดมื้อนี่ให้ท่านผู้ชม บ่หันก็เล่นมุกไปแล้วมุกหนึง เอาไหนล่ะ ตัวเบาใช่กันนะ
ไม่
เขาว่า
เดี๋ยวเบาใส่
เขาว่าผู้ใดก็ตามไปให้เราตั๋วนี่เจ้าสิเฮ็ดจังไดก็ตามแต่ว่าเราตั๋วได้ไปตั๋วเบาใช่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเขาว่าเจ้าชื่อเสียงโด่งดังเรื่องการตั๋ว
เรียงการตัว
เออไปเบาใช่มานี่มานั่งใกล้ๆเพิ่นนี่
บ่ตัวให้ข่อยไปหาเจ้าเบิ่ง
กะจักละกะให้เพิ่นสิตั๋วเด้อให้ท่านผู้ชม
ขันมาเดี๋ยวนี้ให้หนึ่งวะวันหมอ
นั่นเอา เร็ว
ขันมาเดี๋ยวนี้นางเดี๋ยวนี้เออ
อันนี้เขาตัวมันบ่นี่
โอ้ย
กะจักละ
คันนี้ก็แสดงว่าเสียแล้วจักสิให้บ่ให้อันนั้นแล้วแต่
เอา
ได้แล้วเด้อบาดที่นี่
ตั๋วแล้วบ่นี่
ตัวแล้ว
เว้ยคันว่ามานั่งคันว่าให้วันหมอนี่เจ้าตัวข่อยบ่นี่เอามานั่งนี่ยันบ่ได้เด้ความหมายของคนยันบ่ได้
ตั๋ว
ตัวให้มานั่ง
นั่น
คนยันบ่ได้คนก็ต้องมานั่ง
อันนี้คือว่าตั๋วแล้ว
เออกูไปนั่งกูสิได้บ่นอคือความหมายคือเขาตัวกูนอ
นั่น
ตัวบ่ตัวเพราะว่ากูอยากได้กูต้องไปนั่งในความคิดคน
ไปนั่งไปก้อนละ
เออ
เบาใช่
เลยพลาดผมเลย
พลาดแล้ว
เออ
พลาด
พลาดแล้ว
แม่น
เขาตั๋วได้นั่น
เออ
ที่จริงบ่ได้ดอก
เขาตัวแล้ว
ตั๋วแล้ว
แต่ตัวว่าพอต้องแลเดี๋ยวนี้โกนหนวดโกนเขาอย่างดีแต่ว่าขนดังแนวขัดเส้นสองเส้นก็บ่ตัดออกแน่เนาะไว้
มันสิแม่นอยู่บ่ติท่านผู้ชม
ไปซ้อมกระจก
ไปเบิ่งกันล่ะ มันสิแม่นของเราอยู่นี่ติ
ถึกแล้ว
โอ้ย
ถึกแล้ว
บ่มีดอกเว้ย
ถึกตัว
คันบ่มีบ่มีก็แสดงว่าตัวเพราะว่า
ตั๋วบ่ต้องแล
อยู่เด้
ตั๋วบ่ต้องแลได้
ตัวน้ำก้นน้ำกันนี่แหละ
แม่นครับ โอ้ดิโอ้ยแต่พ่อว่า เพิ่นตั๋วได้ทุกคนเหรอเนี่ย โอ้ท่านผู้ชม ฉายาว่าบ่าวแก้เนาะครับเนาะบัดนี้นี่ก็สิไป เบิ่งเพิ่นเฮ็ดรถโชว์ฝีมือจักหน่อยว่าสิผ่านบ่ผ่าน
เออ
เออเดี๋ยวก็สิมารายงานท่านผู้ชมก็สิเบิ่งอยู่นี่ล่ะว่าเพิ่นสิมีอันใดแหน่มา เวลาว่างพอทองแลมานั่งคุยนัวหัวมวลกับ ท่านผู้ชม ช่องพอทองแลคนเดิมทั่วโลกนะครับเนาะ ผู้ใดกะ หาเทียผู้ใด เออซี่ลงซี่เลียดอยู่ไป ผิดกับกระปูบ้ากระปูไปผู้เจ้าไปขุดกระปูแล้วกระปูหนีบมือหนีบหยังเครียดจะให้
อย่าไปโจกหูกับปูเด้อ
เออผู้ลางคนก็นั่งฟัง
ถลอกเด้
แม่ใหญ่หนึ่งนั่งฟังเลขอยู่ดีๆมื้อวานแม่ใหญ่แปงมาเว้าให้ฟัง แม่ใหญ่แปงย่างมาอีหลีเด้ ก็เห็นอยู่ว่าลาวนั่งฟังลอตเตอรี่แหม แล้วนี่ อะไร รางวัลที่ 1 ประกาศว่านี่เนาะ เอ๊ะ เดี๋ยวๆ ยังว่าจำได้บ่
ลอกที่เอก
บ่ฮู้เลยครับ
บ่ เลขรางวัลที่ 1 หกโตแหม ที่ว่าเขาประกาศ ที่ว่ายายนั่น แม่ใหญ่แปงเห็นว่าลาวนั่งฟังวิทยุอยู่ อันรางวัลที่ 1 เลขสะ เอาหกโตเลยไหม ประกาศหกโตมันนี่หยังดอก ห้วย เดี๋ยวๆ มันหยังขึ้นก่อนเนาะ รางวัลที่ 1 297 บ่ 297 หรือฮะ 297 411 ซั่นบ่ แม่นบ่ รางวัลที่ 1 297411 พอเลขออกมาติ แม่ใหญ่แปงย่างมาฮอดเพิ่นพอดี ซี้หน้าแม่ใหญ่แปง ด่าแม่ใหญ่แปงนะ
411 โอ้ เสียดายเลยครับผมว่า
ถุง
เสียดาย
นั่นเด้ กอท่อรถคันนั้น
ข่อยบ่ได้ว่าหยังแล้วเด้ แม่ใหญ่แปงว่า มันมาให้เพียงใส่ข่อย ฉุนเลย แสดงว่าเราพลาด ที่ว่าเรานั่งฟังอยู่ แสดงว่าเราบ่ถืก เราถึงให้เจ้า
อารมณ์เสียเลย
อารมณ์เสียไปใส่เจ้า โอ้ ข่อยก็แปลกคือกันล่ะ แม่ใหญ่ป๋องก็ว่าเราเจอ มาจะได้มาดึกไม้ใส่ข่อยบ่นะ ผู้เดียวนี่ล่ะ เรานั่งฟังนี่อยู่ คันมื้อเลขออกนั่น คันเรานั่งฟังผู้ใดห้ามย่างผ่านหน้าบ้าน แต่ว่าคันเราถืกก็ยิ้มแย้มแจ่มใส โอ้ย เอาของมาให้พุ้น
งวดสิมานี่
เออ ถามเลขบ่าวแก่ก่อน
เออ
เอ้า เขาว่าเจ้าก็บ่ธรรมดา เจ้าให้ท่านผู้ชมกันนะ
650 นี่
650 ท่านผู้ชม บ่าวแก่ บ่แม่นมา
ติดปลายนวมก็ยังดีเขาว่า
แม่น อันนี้เขาเอิ้นติดปลายนวม
เออ ติดปลายนวมก็ยังดี
โอ้ แม่นคือบ่าวแก่ครับ ติดปลายนวม
เออ อย่าจริงจัง แต่ว่าติดปลายนวมไว้ก็ยังดีคือเขาว่า
ติดปลายนวมไว้ก็ยังดี 650 อันนี้คือติดปลายนวม
เออ
สำหรับติดปลายนวม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ติดปลายนวม เอา ติดปลายนวมเอา 650
ติดปลายนวม 650 อย่าสะลืม
โอเค
แต่ว่าอย่าจริงจัง ให้ติดปลายนวมซื่อ
ๆ เอา เว้านัวโฮมมา ท่านผู้ชม เอาส่ำนี้ละ
นั่น เดี๋ยว น่ะ เห็นว่าเขาเคาะเรา
พอต้องแรงอะ พ่อเอาส่ำนี้ละ สวัสดีไปก่อนมือ ใช่ สวัสดี ท่านผู้ชม นั่งตดต่อหน้าต่อตาครับ ไปก่อนแบบ ได้ยินเสียงบ่ครับ ไม่อยากอายเนาะหมอนี่แหม่
โอ้ย
ไปไปไป
ตด